อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่น อย่าสั่น เฮ้ยอย่าสั่น อย่าสั่นอย่าสั่น
บ่สั่นบ่ได้แล้ว สูง
สายน้ำโขงกันฝั่งไทยลาวทอดยาวเป็นสาย แม่โขงจะไหลหลัง คอยหล่อเลี้ยงสองฝั่ง เปรียบเสมือนดวงใจ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี สุขุสุขคนครับพี่น้องครับ อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่รีสอร์ทนะครับผมรีสอร์ทท่านทิพย์นะครับ อ่า ตอนนี้เรามาทำอะไรครับเสี่ยเบิร์ต
เก็บบักค้อครับ
เก็บบักคอครับผม
ครับผม
เก็บไปกินเองมาครับ
อ่า เก็บไปให้ตาหมานครับ ตาหมานอยากกิน
<laughs> เออ เก็บไปฝากพ่อใหญ่หมานอยู่ท้องหน้าโคกน้องหน้าครับ บักคอโดกโดกครับพี่น้องครับ ต้นบักใหญ่เติบแล้วครับ กอดบ่หุ่มนะครับ สิบคนกับกอดบ่หุ่มนะครับเศร้าคนห้าสิบคนกับกอดบ่หุ่มครับคันกอดทั้งปลายมันนะครับ <laughs> พอดี <coughs> มางานบวชนะครับผมงานบวช ของน้าต้อยโอ้ยเราเป็นปู่ต้อยแล้ว เราเป็นพระแล้วนะครับผม อนุโมทนาสาธุนะครับผม แล้วก็เฮากะแล้วเวียกแล้วเฮากะสิ กลับโคกน้องนานะครับ ก็เลยได้เก็บบักคอ ไปฝากพ่อใหญ่หมานพ่อใหญ่หมาน อยู่หน้าพอดีแล้วกำลังสามเข่าสามกะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะทำ อ่าเป็นโกดังนะครับผมเฮ็ด โรงงาน เฮ็ดโต๊ะกับข้าวนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้นะครับผมเป็นโต๊ะไม้ประดู่นะครับ สั่งจองมาไว้เลยนะครับอยากได้โต๊ะไม้เนื้อแข็งงามๆไปไว้ในบ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ ท่านได้มุงหลังคาอยู่ครับพี่น้องโกดังนะครับ <laughs> สั่งมาไว้ก่อนเลยแต่ว่าบ่โดนครับบ่เกินหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าคนงานอยู่หันหลายนะครับเฮ็ดซอยกันข้าวเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งบักครอครับพี่น้องครับ มะครอนี่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะเสี่ยเบิร์ด
โอ้ อิหยังน้อบาดนี้ <laughs> บ่รู้จักคือกันเด้อ คุณค้อเหรอ
คุณคอ
อยู่พี้เอิ้นบักค้อเดะ
เออ หูบ่ตะกี้
ว่า
อันเขาคอนะเขาเจ้าปลูกต้นบักคอหลายเด้
อ๋อเขาเลยเอิ้นเขาค้อ
อืม เออ
โอ้ เพิ่งรู้เดะนี่
เขาเพิ่งหูมันบ่
<laughs>
อุ้ยมันแข้งบ่เสียเบิด
<laughs> บ่เป็นแมงแคงมั้ง
บ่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 เห็นแมงแข้งบ่ขึ้นไปทางนั้น
เออบ่เห็น
โอ้ทำไมปีกายหลายแห้งเลยพี่น้องแมงแข้งอยู่นี่ครับว่าต้นใหญ่มากนะครับมึงที่ไรพี่น้องเดี๋ยวย่างให้เบิ่งไกลๆครับอ่ะโอ้โอ้โอ้ยังพี่น้องต้นใหญ่แห้งครับบ่รู้บ่รู้ว่าจักปีแล้ว มันห้าสิบหกสิบแล้วบ่นี่เป็นปู่ค้อแล้วนะครับคิดว่า <laughs> อีดีเด้ต้นใหญ่เด้พี่น้อง เพราะว่าต้นคล้อต้นนี้ไม่ได้ซื้อมาปลูกแม่นบ่เพราะว่า
ปลูกเอง เอ้ย มันขึ้นเอง
เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผมพี่น้อง ก่อนเพิ่นสิมาเฮ็ดอ่าเฮ็ดรีสอร์ทก่อนสิถางป่าเฮ็ดรีสอร์ทครับพี่น้องเมื่อก่อนเป็นป่านะครับเป็นป่าธรรมชาติครับอันนี้ก็ต้นค้อกับต้นธรรมชาติเลยครับต้นใหญ่ครับอืมหายหน้าหายตาไปโดนบ่พี่น้อง <laughs> บ่ได้มีเวลาว่างเลยพี่น้องครับไม่มีเวลาว่างครับผมช่วงนี้สนใจแต่งานและก็งานนะครับผมสมปูนอย่างเดียวครับพี่น้องครับ <laughs> สมปูนอยู่โกดังนะครับเดี๋ยวสิเบิ่งกล้องหลังเบิ่งกล้องหน้าพี่น้องมันบ่ชัดเจนเนาะเดี๋ยวเบิ่งกล้องหลังครับเนี่ยเป็นไดชัดเจนเนาะพี่น้องคอดกครับฝนแห้งตกลงมาดีช่วงนี้นะครับหน้าฝนพร้อมเต็มต้นเลยนะครับปกติปีกายนี่แม่งแข้งหลายหลายครับพี่น้องครับหลายแห้งว่าซั่นไปเนาะนะครับบ่ทนสิตำแก้วตำแก้วเสมอครับผมตำแก้วแม่งแข้งแซ่บหอมว่าซั่นแต่ปีนี้ไม่รู้ว่าไปไหนหมดนะครับผมแมงแข้งปีนี้หรือว่าหาไหนมาบ่ฮะบ้าปกติมันก็ต้องอยู่ตลอดเนาะท้องฟ้าแจ่มใสครับหลังจากครึมๆเมื่อเช้าอากาศดีตอนนี้แดดก็กำลังจะออกแดดเริ่มจะออกนะครับหานลงมาเท่าไหร่นะหานลงมากี่งานแล้วนะ
<laughs> สามงาครับผม
ขาสั่นเที่ยๆหน่อยบอกว่าอย่าสั่นอย่าสั่นมา <laughs> อย่าสั่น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 เฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
บ่สั่นบ่ได้แล้ว สูง
เสี่ยเบิร์ดนี่จะกลัวความสูงนะครับกลัวน้ำพร้อมบอก <laughs> ว่ายน้ำเป็นอยู่บ่เสี่ยเบิร์ด <laughs> ว่ายน้ำก็บ่เป็น
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เมื่อนั้นเนี่ยโอใส่ลงไปเอาหยังเกาะใส่ลงไปเอาหยังมาเมื่อนั้น
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกเออปลาบึกมันตายครับพี่น้องฟูลงเสี่ยเบิร์ดโตนน้ำมาเนี่ยโอว่าไปเอามันขึ้นมาแนวว่าซั่นเสี่ยเบิร์ดว่ายน้ำบ่เป็นก็บอกโตนน้ำตามตามให้ตามควักมือไวๆโอ้ว่ายน้ำก็บ่เป็นก็บ่บอกกันไงเบิ่งเนื้อมันครับ อืม อือหือ เฮ้ย จักบาทได้เนาะอืมสดแก้วคักๆอืมจะยั่วจักบาท อือหือ อืม อือหือ อ่า อ่า <laughs> ซื่นหมอกกอกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ซื่นหมอกกอกโอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย อ่า มาครับพี่น้องผู้ใดอยากกินน้ำกัน อ่า นะครับ อันนี้ สิบหน่วยบาทครับสิบหน่วยบาทเด้อ
โอ้ขายแพงแต่ว่า
<laughs> เราเรียนผู้ใดอยากกินกะมาแวะ ปีนเอาได้นะครับพี่น้องบ่ต้องปีนก็ได้หาเดี๋ยวหาไม้สาวไม้แสแถวนี้นะครับ มาต่อยเอาได้นะครับ อะไรก็ครับ อ๋อ เดี๋ยวมีออเดอร์ส่งอินทผลัมด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเก็บบักคอแล้วกันพี่น้อง ไม่ตามเอาอยู่บ่ครับ ฮะ เอาอยู่บ่ แม่แต้มนะครับผมจากร้านเสือน้อยเฟอร์นิเจอร์ครับผม สาขาสังคมสาขา วังสะพุงครับ จังหวัดเลย หลายสาขาแห่งนะครับผมสำหรับร้านเสือน้อยเฟอร์นิเจอร์ อำเภอสังคม หนองคายหรือว่าจะไปทางเลย นะครับ
โอ้ต้องเก็บแล้วครับ
วังสะพุงนะครับ
พูดถึงกันหลายอยู่
หาเลยครับคนหาเลยร้านเสือน้อยเฟอร์นิเจอร์ มาเที่ยวได้ก็ได้บ่ข้อกลับน้ำเที่ยวนั่นนะครับ <laughs> ของฟรี อ่ะผู้ใดอยาก ก็มาต่อยเอาครับพี่น้อง บ่แพงครับบ่แพง ประมาณร้อยสองร้อยนี่ละ <laughs> ก็เล่นนะครับ บ่แพงบ่แพงครับ มาต่อยกินได้นะครับ ดีแนวสิพามาเบิ่งแนวแพงมาที่นี่ <laughs> แนวแพงแต่ว่ากะผู้ใดเขามาเยี่ยมกะให้ชิมนะครับ นี่นะครับผมตกมาปีนี้ ปั๊บ <coughs> ลูกใหญ่นะครับผมถือว่าลูกใหญ่ ที่เฮาเอามาขอบนี่กันเป็นหนอนครับพี่น้องครับ กันแมลงวันมาทำมาเฮ็ดหนอนใส่เพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกบ่อยก็ต้องระมัดระวังครับผม เฮาย้านมันเกิดหนอนเกิดหยังเนาะนะครับ อยากให้พี่น้องกินแซ่บๆซั่นเด้ นะครับ สุกแล้วครับเหลืองแล้วครับ อืมนะครับ สวยงาม พี่น้อง สนใจก็ทักได้ครับ ถือโอกาสขายของพี่น้องนำนะครับ ตอนนี้ก็ตัดออกไปหลายแน่แล้วนะครับผมพี่น้อง มาพี่น้อง ผู้ใดมักหวาน ทักมาเลยจ้าทักมาเลยจ้า ยั่วๆนะจ้า ทักมาเป็นกับคอมเมนต์มานะครับผมคอมเมนต์เป็นเบอร์โทรมานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับผมพี่น้องต่อหนึ่งกิโล ราคาแบ่งๆกันกินนะครับผม นี่นะครับ หรือว่าพี่น้องอยากมาถ่ายรูป ก็มาถ่ายได้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมโรงแรมทานทิพย์ อินหนองคายรีสอร์ทครับพี่น้อง ขี่เข้ามา บ้านน้องสองห้องนะครับผมหน้าร้านซ่อมมอไซค์นะครับผมเดียวเข้ามาจะเห็นป้ายนี่ก้อนหมูเลยนะครับผม ขี่เข้ามาได้นะครับ ดกดีครับผมปีนี้ถือว่าดกดีแห้งนะครับ เบิ่งกันเลย ลูกโตๆนะครับผม ผลดกๆนะครับ ดกดีครับ อันนี้ก็มีคนจองไปแล้วนะครับมีคนจองพร้อม นี่ สุกแล้วนะครับยามใดผู้ฝนสิมาเอา จองไปแล้วนะครับ บางทลายบางแซงกะท่านมีคนจองนะพี่น้อง นี่เข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ โอเคครับผู้ใดอยากกะทักมาครับผมพี่น้อง อยากกินก็ทักแชทมานะครับผมทักทายกันได้ หรือว่าทักเขามาเล่นน้ำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่รอดปลอดภัยนะครับผม อย่าเป็นโรคเป็นภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมดูแลสุขภาพทุกทุกท่านก็แล้วกันครับผมคิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับ อุ้มลี่อภินันท์เอาไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับพี่น้องครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม